พาชม Honda CR-V Generation ที่ หก ก่อนเปิดตัวไทยมีนาคมนี้ครับ มีทั้ง เจ็ด ที่นั่งและก็ ห้า ที่นั่งด้วย บอกได้เลยว่าคันนี้ในไทยเราก่อนหน้านี้ได้มีการหลุดทดสอบวิ่งมาแล้วครับ ป้ายทะเบียนที่เป็น ที ซี กรุงเทพมหานคร เอาไว้สำหรับทดสอบวิ่งก่อนขายจริงในบ้านเรานั่นเอง แต่ที่ถูกจับได้เป็นแบบลายพรางทั้งคันเลยนะ ไฟหน้าเนี่ยเห็นแบบชัดเจนเลยครับ เท่ขึ้นจากตัวปัจจุบันเยอะเลย โฉบเฉี่ยวแบบหล่อเหลาอาการเลยทีเดียวครับ ล้อเป็นสีดำแบบดำสนิทเลยนะครับ เห็นวิ่งกันหลายคันด้วยนะ เท่าที่เห็นที่ถ่ายถ่ายกันมานะครับ ด้านท้ายก็ชัดเจนมาก ไฟท้ายโดดเด่นอลังการมาก ข่าวล่าสุดนะครับว่าจะมีการเปิดตัวในไทยช่วงเดือนมีนาคม คาดว่าอาจจะใกล้ๆงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นไปได้ครับสาวก Honda รอกันได้ให้ดีเลยนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวเนาะเราไปชมรายละเอียดของรุ่นใหม่ที่จะเข้าไทยกันดีกว่าครับ กระจังหน้าใหม่สีดำเป็นแบบขอบโครเมียมด้วย ตะแกรงด้านหน้านะครับ เป็นช่องขนาดใหญ่พอสมควร การออกแบบใหม่นี้ดุดันเอาการ ตัวถังสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี แบบคมชัดเรียวมากเลยครับ มีไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านบน เป็นสีฟ้าอมขาว สวยมากเลยนะทุกคน โดยรวมแล้วด้านหน้านี้หล่อเหลาเอาการเท่สมการรอคอยเลยครับ มีการเปลี่ยนตำแหน่งกระจกมองข้างใหม่ด้วย การออกแบบใหม่ทำให้เห็นว่ามีการออกแบบให้วาวขึ้นด้วยครับ ทำให้ดูหรูหรามากขึ้น ปกติว่าสวยแล้วใช่ไหมครับ ไปดูคันสีน้ำเงินกันก่อน นี่เลยครับ เปิดไฟ Daytime Running Light Show ด้วย มีชุดแต่งกันชนด้านหน้าเพิ่มเข้ามาที่เป็นโครเมียม เป็นไงบ้างครับ เท่กว่าเดิมหรือเปล่า มาถึงส่วนที่เปลี่ยนมากเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือด้านท้าย ไฟนั้นเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ มีความคมชัดโดดเด่น ถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นว่าไฟยาวทั้งแถบนะครับ เป็นเหมือนรูปตัว S ลงมาเลยครับ และอีกส่วนที่ลงมาด้านล่างเป็นรูปตัว L สาม อันเรียงกันอย่างสวย ต้องยอมรับว่าชอบมากเลยครับ การออกแบบด้านท้ายสวยงามมาก ครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครั้งใหญ่นะครับ เพราะดีไซน์ใหม่แทบทั้งหมดเลยนะครับ ทางด้านหน้าและก็ด้านท้าย ล้ออลอยก็มีให้เลือกเป็น สอง แบบด้วยนะ แบบแรกเป็นสีดำเงา ดุๆแบบนี้ ห้า ก้าน ล้อขนาด สิบเก้า นิ้วครับ แบบที่สองเป็นแบบสีเงิน ลายก็คนละลายกันครับ เป็นล้อ สิบแปด นิ้ว สิบ ก้าน ผมชอบสีดำมากกว่านะครับ ต่อไปเรามาดูภายในห้องโดยสารเล็กๆน้อยๆดีกว่าครับ ภายในห้องโดยสารก็จะยกตัว Honda Civic เจ็ดสิบเอ็ด มาแบบเต็มๆเลยนะ ได้ช่องแอร์แบบลายรังผึ้งแบบนี้ จุดปรับแอร์ก็ดูดีครับ มีแสงสีฟ้าด้วย เกียร์เหมือนจะเป็นเกียร์แบบเดิมนะครับ ไม่หรูหราเท่าไหร่นับเกียร์ ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังอย่างดี ที่เห็นมีทั้งสีขาวที่ตัดด้วยสีดำทางด้านหน้าและด้านหลัง และเบาะสีดำล้วนเย็บด้วยด้ายสีส้ม อันนี้ดูดีกว่าตัวเมื่อกี้นี้นะครับ และในส่วนของภายในได้หน้าปัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว หน้าจอสัมผัสกลางนะครับ เป็นแบบลอยขนาด เก้า นิ้ว และรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย อันนี้ดีมากๆเลยครับ ไร้สาย และ Android Auto การชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย สิบห้า วัตต์เลย และยังสามารถชาร์จเร็วด้วยอย่างโหด ลำโพงบลูทูธ สิบสอง ตำแหน่ง ภายในก็จะเป็นแบบ เจ็ด ที่นั่ง สองบวกสาม แล้วก็บวกสอง แล้วก็มีรุ่น ห้า ที่นั่งครับ เบาะนั่งหลังแยกพับอิสระ หกสิบ สี่สิบ ระบบประมวลสัญลักษณ์เสียงดิจิตอลก็มีมาให้ด้วยครับ พร้อมหน้าจอ เจ็ด นิ้ว ในส่วนของมิติตัวถังยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร หรือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร และถ้าเราเทียบกับ Honda CR-V รุ่นปัจจุบันเราจะเห็นว่าความยาวเพิ่มขึ้น แปดสิบสี่ มิลลิเมตร กว้างก็เพิ่มขึ้น เก้า มิลลิเมตร สูงของตัวรถเพิ่มขึ้น สาม มิลลิเมตร และระยะฐานล้อเพิ่มขึ้น สามสิบแปด มิลลิเมตร ถือว่าใหญ่ขึ้นในทุกมิติเลยครับ เป็นข้อดีของคนซื้อปีนี้เลยนะ ในด้านของเครื่องยนต์เป็นเทอร์โบชาร์จ สี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรเลยครับ เกียร์อัตโนมัติที่เป็น ซี วี ที มีในรุ่นถึงขับ สี่ เลยนะ และรุ่นที่สองจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่เลยนะ ให้กำลังรวมมากถึง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบสาม นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติที่เป็น eCVT ครับ มีถึงรุ่นขับสี่เช่นเดียวกัน สามารถลากจูงได้ถึง หนึ่งพัน กิโล และคันนี้ยังได้ Honda Sensing ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยในทุกรุ่นย่อยด้วย มีกล้องมุมกว้าง รุ่นใหม่มีมุมกว้าง เก้าสิบ องศา ระบบเรดาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ระบบแสดงจุดบอดเป็นมาตรฐาน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบจดจำป้ายจราจร ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ขณะรถติด ระบบเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ปรับปรุงการทำงานของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้นะครับ พร้อมกับระบบปรับความเร็วตามคันหน้าที่ความเร็วต่ำด้วย แล้วก็มีระบบระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ติดใจตรงเรื่องกล้องมุมกว้างรุ่นใหม่ที่เป็น เก้าสิบ องศานี่มันเหมือนเป็น Honda Lane Watch หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจริงอะเดี๋ยวรอดูคันจริงนะครับว่าในสเปคไทยเราจะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาหรือเปล่า รุ่นนี้แล้วต้องได้แล้วนะ ถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Honda CR-V ผมจะรีบมาอัปเดตเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ